สวัสดีแล้วก็สำบายดีพี่น้องชาวกระต่ายเนาะครับ มื้อนี้ผมมีเคล็ดลับ มาให้กระต่ายแม่ลูกอ่อนเนาะครับ คือกระต่ายที่เพิ่นยังให้นมอยู่ครับ ผมได้ข้อมูลมาว่าเอาข้าวโพดให้แม่กระต่ายกินเพิ่นสิบำรุงน้ำนมเนาะครับ มื้อนี้ผมก็เลยได้ข้าวโพดมาให้แม่กระต่ายครับ ที่จริงมันก็ต้องให้ตั้งแต่ลูกมันบ่ทันออกจากรังเนาะครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่งมีข้าวโพด ผมก็เลยซื้อมาให้เพิ่นครับ ก็เลยได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันก็สิเป็นตัวบำรุงน้ำนมคล้ายๆกับผักคืนช่ายนะครับ เพิ่นว่ามันก็บำรุงน้ำนม ก็บ่ฮู้ว่ามันสิบำรุงอีหลีบ่นะครับ ผมก็บ่เคยเอาให้กินพอเทื่อดอก บ่กล้าเอาให้หลาย ย้านลูกมันกินนำแล้วมันสิท้องเสียนะครับ ก็เลยเอาให้ซีกน้อยๆหนึ่ง ก็บ่ฮู้ว่าผลมันสิเป็นจั่งใดครับ ว่ามันสิกินดีบ่ ส่วนเปลือกผมก็ เปลือกที่มันอยู่ติดอะครับ ผมก็ลอกกาบมันออกหน่อยหนึ่ง เป็นการบำรุงน้ำนมไปในโตครับ แต่แม่นี่ผมก็ผสมไว้แล้วแหละ สองแม่เลย มื้อนี้ก็ได้ข้าวโพดมา ทางบ้านผมบ่ค่อยมีครับ ข้าวโพดดิบ คันบ่ไปตลาด พอดีไปตลาดผมก็เลยลองซื้อมาให้กระต่ายเบิ่ง มันกินแล้วมันสิบำรุงนมอีหลีบ่ แต่ก็บ่ค่อยมีผลปานใดแล้วแหละ เพราะว่าลูกมันสิเข้าเดือนแล้วครับ ลูกเพิ่นก็มีแต่โตงามทั้งสองแม่เลย ชุดนี้ก็ได้ภูพานสามทั้งสี่โตเลย แล้วก็มีทะลุขาวมาสองโต แต่ว่าชุดนี้ก็ได้ภูพานหนึ่ง หกโต แล้วก็ภูพานสองตัวหนึ่งครับ พ่อเป็นดำภูพานสาม แม่สิบ่ได้กินดอกนี่ มีแต่ลูกกิน สิสงสัยเพิ่นสิบ่ค่อยมักปานใดล่ะคือ นี่ครับ ลูกมันก็สิกินใบเนาะ กินกาบข้าวโพด ผมก็เอามาให้แม่ท้องนำครับ ก็ลองบำรุงเบิ่งว่าจะสิเป็นจั่งใด มื้อนี้ก็เอาสาระดีๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ช่วงที่เพิ่นออกลูกใหม่นะครับ กะว่าเพิ่นออกลูกแล้ว ก่อนที่ลูกเพิ่นสิกระโดดออกจากฮังคลอดนะครับ ก็ให้เพิ่นกินช่วงนั้น แต่ว่าตัวนี้ผมเพิ่งมีข้าวโพด ผมก็เลยเพิ่งได้มาถ่าย ได้มาเอามาให้นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหละครับผม ถ้ามีเคล็ดลับอิหยังดีๆ เดี๋ยวผมสิเอามาปันใหม่ครับ มื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ